ครับ ผมพูดก่อนแล้วกัน ครับก็ ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support พวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทุกคนบนเวทีนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังมากๆนะครับ ที่ทำให้ พวกเรามีวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ถาด้วยที่ให้โอกาสพวกเราเสมอมานะครับ ก็พวกเราก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจดีๆ ให้ทุกคนต่อไปนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจดีๆ ให้พวกผมด้วยนะครับ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ ผมรักทุกคนขอบคุณมากๆครับ
ครับ <sighs> วันนี้โคตรมีความสุขเลยครับ มีความสุขมากๆครับ อยากจะบอกทุกคนครับว่า ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่ คอย support พวกเราเสมอครับ ขอบคุณป้ายไฟขอบคุณเสียงกรี๊ดที่ มีมาให้เราตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รู้จักทุกคนนะครับผม แค่นี้แหละครับ
แต่ว่ารักทุกประโยค
โอเคครับ